ผม Sor Ruk นะครับ คลิปนี้จะมาพูดอธิบายคร่าวๆให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ว่าทำไมถึงไม่มีการเปิดรับสมัครสอบนายสิบกองหนุนหรือนายทหารชั้นประทวนเลยนะปี 2 ปีที่ผ่านมา แต่มีการเปิดรับสมัครสอบพนักงานราชการค่อนข้างเยอะนะครับ อธิบายขั้นต้นอย่างนี้เนื่องด้วยนะครับ เนื่องด้วยจากมีนโยบายนะครับ ปรับลดอัตราของกำลังพลนะคิดเป็นร้อยละ5นะครับร้อยละ5ต่อปีนะครับ ปรับลดจากตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี 70 นั่นเองนะครับ ตามนโยบายนะครับเพื่อให้คงอัตรากำลังพล ให้สอดคล้องกับความเหมาะสมของกองทัพและสอดคล้องในปีปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ขั้นต้นนะครับ จะสังเกตได้ว่านะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเป็นปีแรกๆนะครับ ที่แบ่งโควต้าให้กับกำลังพลในส่วนต่างๆของกองทัพบกนั่นเองนะครับ จัดสรรนะครับจัดสรรแบ่งเป็นนะครับพนักงานราชการนะสังเกตนะครับ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราว อาสาสมัครทหารพรานทั้งชายและหญิง และก็อะไรอ่ะทหารกองหนุนประเภทที่1นะก็จะแบ่งโควต้ายกตัวอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยทหารกองหนุนประเภทที่1นะบุคคลที่เคยผ่านการเลื่อนปลดมาแล้ว อย่างน้อย1ครั้งนะและต่อมาก็คือนักศึกษาวิชาทหารนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับกองทัพนะจะรวบรวมนะครับอัตรากำลังพลนะในส่วนต่างๆนะรวมเอาไว้เพื่อเปิดสอบในที่ที่เดียวก็คือเว็บไซต์ของกองทัพนั่นเองนะครับ จะสมัครครั้งเดียวและสอบครั้งเดียว และกระจายกำลังพลไปบรรจุตามสถาน ในหน่วยงานต่างๆ ที่ขาดอัตรา นะครับ อย่างเช่นปีที่ผ่านมานะทั้งน้องๆผู้หญิงและน้องๆผู้ชายนะจะสังเกตนะเมื่อปีที่ผ่านมามันจะเป็นแบบนั้นก็คือสรุปแล้วนะครับ จะ ในการสอบในสิบกองหนุนเนี่ยจะรับเฉพาะบุคคลที่เป็นกำลังพลภายในกองทัพแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าบุคคลใดนะครับที่ถ้าน้องๆนะที่กำลังรออยู่หรือ ติดตามอยู่ว่าทำไมไม่มีการเปิดสอบนายสิบกองหนุนสักทีนะอันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะครับนะอีกเหตุคือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมไม่มีการเปิดรับสมัครนายสิบกองหนุนในหน่วยงานใด ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นราบม้าปืนช่างสื่อสารนะครับ เนาะอันนี้คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงไม่มีการเปิดสอบนะต่อไปนะครับ ถ้าน้องๆอยากจะสอบ ถ้าน้องๆอยากจะสอบล่ะ จะต้องเริ่มต้นยังไงเหมือนที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือน้องจะต้องเป็นอาสาสมัครทหารพรานอย่างน้อย1ปี 2เป็นพนักงานราชการทำงานมาแล้วอย่างน้อย1ปี ลูกจ้างชั่วคราว ป ทำงาน มาแล้วอย่างน้อย 1 ปี นักศึกษาวิชาทหารที่จบ รด. ปี 3 ถึงปี 5 นะครับ ณ ปีปัจจุบันนี้น้องจะต้องผ่านกระบวนการตรงนั้นมาก่อน จะไม่รับบุคคลภายนอก มา แล้วนะครับ ตามที่ผมเข้าใจและตามที่ผมอ่านระเบียบการหลายๆ หลาย ๆ ส่วนและหาข้อมูลมาต่างๆ นานา ก็คือ มันจะประมาณนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากจะสอบอยากจะเป็นก็คือต้องเริ่มต้นจาก เข้ามาเป็นกำลังพล ภายในของกองทัพให้ได้ก่อนนะครับนะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะกระจ่างแจ้งมากขึ้นว่าทำไมก็รอแล้วรอเล่าไม่มีการเปิดสอบสักทีเนาะ เพราะนั้นแล้วไปหาสอบ ตอนนี้พนักงานราชการเปิดสอบเยอะมาก และต่อไปก็น้องๆพลทหารอาปิดหยุดต่อไปก็จะมีการเปิดรับสมัครทหาร พลทหารออนไลน์นั้นใครที่อยากจะสอบนะไปสมัครพลทหารออนไลน์ นะได้ถึงอายุ 29 ปี และมีโอกาส สอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารชั้นประทวนต่อไป ให้ทุกคนนะเข้ามาเป็นกำลังพลภายในของกองทัพบกให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ไม่มีการเปิดรับสมัครสอบเนาะส่วนนะในปีถัดๆไป หรือการจัดตั้งรัฐบาลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมีนโยบายอะไรแบบไหนนะผมจะติดตามข่าวสารนะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนทราบน้องๆทราบที่กำลังติดตามข่าวการเปิดรับสมัครสอบของทหารนั่นเองเนาะ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบแล้วกัน อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง Sor Ruk ได้ทุกๆช่องทาง และกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และแบ่งปันให้กับทุกๆคนที่กำลังรอติดตามอยู่เนาะหวังว่าทุกคนจะมองคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ผม Sor Ruk ครับ สวัสดีครับ